เราต้องประกาศบวย
เราประกาศเราประกาศทีมบ๊วยแต่เชิญทีมที่หนึ่งมารับ
ถูกต้อง
ส่วนทีมบ๊วยเราโยนของรางวัลให้
ใช่
ฮะ
ครับ ก็บวยอ่ะ
ก็โว้ยแหมแค่
โอ้
รับถ่ายรูปนี่จะ
แค่ทำข้าวแค่นี้อืมทำไม่ได้ โอ้โหตายแล้ว
ครับ
นะ นะ
เอาละ
บวยนะครับบวยคะแนนก่อนแล้วกันนะฮะสองหมื่นสองร้อย
เหลือทีมอะไร เหลือทีมอะไร
หกสิบเก้าจุดหนึ่ง
เหลือทีมอะไรสองทีมอ่ะ
เหลือทีม เหลือทีมอะไรวะ
ให้อยู่ที่นี่หรือเปล่าเดี๋ยว เคโรกับอะไร
เหลือ เคโลกับ
เคโรกับยกมือ
มีชัย
ไม่ใช่อ่ะ
มีชัยไหน
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีชัย
เคโล
มีชัย มีชัย
ไม่ใช่
มีชัยอ่า
เคโล
เคโรยกมือเคโรเคโรโอ้โห
คนตะโกนเองวะ
โอ้
เหมือนรู้เลยว่ามามาเป็นสักขีพยานระหว่างที่หนึ่งกับบวย
มาแบกมาแบกอ่าไม่รู้ใครจะมาแบกใคร
อายเขาหรือเปล่า
เอางี้ เอางี้
พร้อม
เหลือเคโลกับมีชัยใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้โอป้องกันไหมชุบป้องกันเป่าทิ้งฉุบกันเปล่า
อ่า ไม่ไม่ไม่เป่าที่สุกมันมีคะแนนอยู่
เอาเหรอ
คิดมาแล้ว
นะ
ประกาศเลย
รางวัลโอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าบวยเลยว่ะ มันเหมือนดูถูกเขานะ
ไม่ใช่ คือพี่อะพูดบ๊วยแต่ผมพูดผมบอกว่าเหลยถ้อย
อ๋อ คือไอ้สุดท้ายอะเนาะ เหมือนกันไหม
แต่แต่เขาก็ตั้งใจดี
อ๋อ
มันบังเอิญว่าไม่มีความคะแนนความตั้งใจ
แต่บังเอิญมันมีห้าทีมเข้าได้ที่ห้าก็เลยสุดท้ายอะเนาะ
ก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นบันไดให้คนอื่นเขาแต่เราก็มีส่วน้ร่วม
เออโอ ถ้างั้น
ความสามารถของเขาที่
ถ้างั้นไม่ได้นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค เคโลแล้วกันครับ เคโลอ่ะ
ใช่ไหม
อ่า
อันเดียวครับ
อ่ะขอเชิญ
โอ้ยินดีด้วยครับ
ครับ
จ๋า
มาไปรับ
จ๋าเป็น
ก็
รางวัลเลยรับรางวัลเลย
ไหนๆก็ไหนๆนะฮะก็เอาไปชิ้นเดียวแล้วกันนะครับ
รับรางวัลแทนเลย
เคโลนะครับ